สวัสดี ถึงเวลากฎกรรมตามกวาดล้าง ปาดากรรมที่คนสร้างอย่างมหันต์ บัญชีกรรมถึงวันนี้ที่ตามทัน พวกเราต่างเห็นทั่วกันมันอย่างไร อยากจะมีอยากจะได้อยากจะเด่น อยากจะเป็นอยากจะดังจนแถไถ เมื่อยามขึ้นเก่งและกลางอย่างสะใจ เมื่อตอนตกแล้วยังไงใครอุ้มชู ในยามขึ้นดูมั่งมีและสีสุข ดูสนุกสุขใสใช้ของหรู นาฬิกาเสื้อผ้าเพื่อหน้ากู บ้านต้องใหญ่รถต้องหรูดูภาคภูมิ ยามไม่มีก็อยากมีและอยากได้ แต่พอได้ก็วุ่นวายเหมือนไฟสุม ทุกสายตาดูจะพร้อมเข้าล้อมลุม จะซุบซิบทุกก้อนกลุ่มไม่มีดี เพราะตัวอยากลากทุกข์และขื่นขม ให้ตกจมในวังวน ยากพ้นหนี ตกนรกทั้งเป็นคงเช่นนี้ เมื่ออยู่ดีไม่ว่าดีเที่ยวหาภัย ไม่มีกรรมเที่ยวหากรรมทำให้วุ่น จิตสดใสยายทำขุ่นหน้าแปลกไหม รู้ทั้งรู้จะชั่วดีอยู่ที่ใจ แล้วทำไมไม่ปล่อยวางอย่างเท่าทันครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ เรื่องใดวางความยึดมั่นถือมั่นเสียได้เมื่อนั้น ทุกข์หายเป็นปลิดทิ้ง ยังบินไม่ได้อย่าคิดว่าบินไม่เป็น ยังบินเป็นอย่าคิดว่าบินเก่ง พอบินเก่งอย่าคิดว่าบินสูง พอบินสูงอย่าคิดว่าตกไม่เป็นนะครับ